สวัสดีครับก็อยู่กับช่องป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับ ศูนย์รวมรถมือสองราคาถูกนะครับวันนี้ก็จะพามารีวิวToyota Vios เช่นเดิมนะครับ เป็นตัวเดิมนะครับ ยอดฮิตนะครับผมToyota Vios นะครับปี 2004 นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับ Toyota Vios รถบ้านมือเดียวนะครับเป็นตัว S นะครับผม เป็นตัว S นะครับ สีดำนะครับเงางาม มือเดียวนะครับ มือเดียวออกห้างนะครับผม 1.5 S นะครับ VVTi นะครับ รถบ้านนะครับ ดูบอดี้รอบนอกกันครับผม สีดำเงางามครับ สีเต็มนะครับผม ไม่มีรอย มีรอยเล็กน้อยครับนี่มีรอยเล็กน้อยครับถ้าเกิดว่ามีอะไรนิดหน่อยผมจะแจ้งลูกค้าก่อนทุกคันนะครับผม นี่จะมีแค่นี้นะครับ อาจจะมีแค่นี้นะครับ มีจุดเดียวนะครับทั้งคันมีแค่จุดเดียว สีให้95ครับ มีจุดเดียวครับผม ขายรถต้อง ชัดเจนครับผม บอดี้รอบนอกนะครับสวยนะครับรถหน้าเดิมนะครับหลังเดิมนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ไม่มีชนนะครับน็อตเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ รถพร้อมใช้นะครับคันนี้ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับคือเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รถพร้อมใช้นะครับผม04แท้นะครับตัว S นะครับมาดูยางกันนะครับ ใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผมยางของมิชลินนะครับ ยางของมิชลินปี 20นะครับนี่นะครับผม โอ้โหยางมิชลินด้วยนะครับผม ยางมิชลินด้วยนะครับแค่ยางก็คุ้มเลยครับยางมิชลินนะครับ4เส้นนะครับผม ยางมิชลิน4เส้น ปี20 4เส้นนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยครับผม เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับใครได้ไปคันนี้ก็ สุดคุ้มครับผมรู้ๆกันอยู่นะครับว่ายางมิชลินนะราคาเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ ระบบไฟฟ้าใช้การได้ทุกจุดนะครับ รถประหยัดพลังงานมากนะครับคันนี้ ก็เป็นรุ่นประหยัดนะครับ 1.5 นะครับ Vios นะครับรู้ๆกันอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมใครจะ เอาไว้ใช้งานนะครับ เดินทางไกลหรือว่าจะเอาไว้รับส่งลูกนะครับผม ผมแนะนำเลยนะครับคันนี้เรามาดูภายในกันนะครับคันนี้ เรามาดูภายในกัน นี่นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับเล่มมือเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับผม เครื่องเสียงเดิมนะครับ Toyota ติดรถนะครับ ตัวนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับตัวนี้ มีแอร์แบ็กนะครับถุงลมคู่หน้าถุงลมฝั่งคนขับนะครับไมค์ดิจิตอลนะครับเป็นเบาะหนังดำนะครับ สวยงามครับภายในสวยงามมากนะครับผม ก่อนส่งผมจะล้างเคลือบนะครับ อบโอโซนนะครับฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งนะครับทุกคันนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดด้วยนะครับผมต้องสะอาดนะครับต้องฆ่าเชื้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับผม ดูนะครับภายในนะครับ ไม่มีดำขโมยขมัวนะครับผมไม่มีนะครับ ด้านหลังสะอาดนะครับเบาะสะอาดมากนะครับภายในนี่ก็ถือให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับภายใน สภาพนางฟ้านะครับสวยงามครับผม กระจกขึ้นลงครบ4บานนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับนะครับ ดูนะครับ เบาะ สวยงามครับ ฝั่งคนขับ เบาะไม่มีแตกลายงาเลยครับเบาะไม่มีแตกลายงา ดูนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องแน่นๆนะครับเหยียบพุ่งตามเท้านะครับผม เหยียบพุ่งตามเท้าเลย กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ กุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ ให้พี่ๆน้องๆนะครับทุกคนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมช่วงนี้ รถสวยงามครับผมกุญแจรีโมทครับใช้การได้นะครับผมSecurity นะครับผมระบบสัญญาณ กันขโมยนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับตัวนี้ เกียร์เปลี่ยนนิ่มนะครับไม่มีกระตุกนะครับผมเครื่องนี่ครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับผมเหยียบตามเท้านะครับคันนี้ โอเค มาดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลังกันต่อภายในก็ สวย พร้อมใช้นะครับคันนี้ สะอาดนะครับภายในล้างก่อนส่ง อะไรเรียบร้อยนะครับด้านหลังก็หลังเดิมนะครับผมToyota นะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับมี Toyota โลโก้อยู่ครบนะครับผม อะไรแม่แรงอะไรอยู่ครบนะครับผมนี่ ยางอะไร อะไรอยู่ครบนะครับ รถด้านหลังเดิมครับ ดูได้เลยครับผม ไข่ไก่อะไรอยู่ครบนะครับ หลังเดิมนะครับไม่เคยโดนแตะท้ายอะไรมาครับไม่เคยเดินชงเดินช้อนมาครับผมไม่มีนะครับ น็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะครับผม ก็มีตรงนี้นะครับหลุดไปหน่อยนึงครับไป ล้างที่คาแคร์นะครับผมน่าจะฉีดแรงเกินนะครับไปเลยครับตัวอักษรนะครับ S นะครับ ดูโดยรวมนะครับคันนี้ ถือว่า ความพร้อมนะครับ 100% นะครับคันนี้ ความพร้อม 100% นะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ สักครู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันดูเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับผม เครื่อง 1SZ นะครับผม เครื่องเดิมนะครับสติกเกอร์ มกอะไรอยู่ครบนะครับ เป็นเพจนะครับเป็นเพจเดิม คานเดิมนะครับ โอเค ก็ สำหรับคันนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ 149,000 นะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับก็จะมีเทรลเลอร์ไปส่งตอนนี้ก็ยังทำการอยู่นะครับเทรลเลอร์ ก็จะมีทีมงานรอส่งรถอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับ 093-127-4299 นะครับจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างลิงก์นะครับผม ใครสนใจ Vios คันนี้นะครับ พร้อมใช้สุดๆนะครับ ออปชั่นก็ล้นหลามนะครับผมทั้งยางใหม่นะครับมิชลินปี 20 นะครับผม ตอนนี้ก็ขัด เคลือบ อบโอโซนตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ใครสนใจก็สามารถส่งได้ทันทีนะครับคันนี้ รถพร้อมใช้นะครับไม่มีอะไรต้องเก็บงานนะครับคันนี้ ไม่มีอะไรต้องเก็บงานนะครับ มีชิ้นเดียวนะครับผมก็คือผมจะบอกทุกคันนะครับรถคันไหนมีริ้วรอยตรงไหนนิดนึงนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับตามที่บอกนะครับมีรอยลักยิ้มนิดนึง เท่านั้นเองนะครับ ขายรถต้องซื่อสัตย์นะครับผมป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับชัดเจนอยู่แล้วครับเรื่องอย่างนี้ครับผม ภาษีไม่ขาดครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจรถพร้อมใช้ก็ คันนี้เลยครับ Toyota Vios ปี 2004 นะครับ S เป็นตัว S นะครับ ย้ำนะครับ เปิดราคานะครับ 149,000 บาทนะครับตัวนี้ บริการจัดส่งให้ถึงบ้านทุกคันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับคิดตามระยะทางนะครับผม คิดตามระยะทางนะครับ ก็จะมีรถหลายคันนะครับช่วงนี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลง YouTube มากเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทยอยลงนะครับผมทยอยลงให้นะครับ ยังไงก็ จบการรีวิวนะครับคันนี้นะครับ Toyota Vios ปี 2004 คันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามนะครับใครที่ ชอบ รถนะครับใครที่ชอบช่องนี้ครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ติดตามชมคันต่อไปได้นะครับผมป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับยินดีรับใช้นะครับขอบคุณมากครับ